สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในขณะที่ผมกำลังบันทึกพอดแคสต์นี้อยู่นะครับ ก็เป็นวันที่อากาศหนาวมากๆนะครับ ในเมืองไทย ไม่น่าเชื่อว่าเมืองไทยของเราก็มีอากาศหนาวขนาดนี้ด้วยนะครับ และสำหรับ episode นี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Sales Page คืออะไร แล้วมันแตกต่างจาก Web Page หรือว่า Landing Page กันอย่างไรนะครับ มีคำถามจากทางบ้านมาหลายคำถามมากเลยนะครับว่าอาจารย์สอนทำ Sales Page หน่อยสิ ผมก็เลยถามกลับไปครับว่าแล้วทำ Web Page เป็นหรือเปล่าล่ะ ถ้าทำเป็นเนี่ยก็ Sales Page ก็ทำได้นะครับ ก็ยังสับสนกันอยู่ครับ สับสนกันเพราะว่านักการตลาดนะครับ หรือว่า Marketer เนี่ยชอบบัญญัติคำใหม่ๆขึ้นมานะครับว่า Sales Page นั่นเอง ก่อนหน้านี้ก็มี Landing Page ไปแล้วนะครับ Landing Page ยุคนี้ก็เลยพูดถึง Sales Page กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นการขายนั่นเอง แล้วทีนี้เจ้า Sales Page นี้มันคืออะไร และมันแตกต่างจาก Web Page หรือว่า Landing Page หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันนะครับ เราเริ่มจาก Web Page ก่อนนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ 1 เว็บไซต์จะประกอบด้วยหลายหน้าใช่ไหมครับ แต่ละหน้าเราเรียกว่าเพจหรือเรียกว่า Web Page นั่นเอง เพราะฉะนั้น Web Page ก็คือหน้าเว็บไซต์หน้าต่างๆนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราเรียนกันเนี่ย เราก็จะเรียนในเรื่องของการสร้าง Web Page เป็นหน้าต่างๆครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลายหน้าถึงจะไปเป็นเว็บไซต์นั่นเอง อันนี้คือ Web Page ต่อมา Landing Page แปลว่าอะไร Landing Page นะครับ ให้เรานึกถึงเครื่องบิน เวลาเครื่องบินจะลงเนี่ย เราเรียกว่า landing ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เวลาผู้ชมของเราจะเข้าเว็บมา ก็ต้องเข้าสู่ landing page ก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือเพจที่เป็นประตูสู่เว็บไซต์ของเรานั่นเอง landing page อาจจะไม่ใช่หน้าแรกก็ได้ เพราะว่าหน้าแรกของเว็บไซต์เราเรียกว่า home page ครับ home มันแปลว่าบ้านนะครับผม เพจก็แปลว่าหน้า หน้าที่เป็นบ้านก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์เรานั่นเอง เราเรียกว่า home page ส่วน landing page ก็คือหน้าที่เป็นประตูทางเข้าอื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าแรกของเว็บเรานะครับ หลายท่านเข้าใจผิดว่า landing page คือหน้า home page นะครับ คนละอันกันนะครับ landing page จะเป็นหน้า home page ก็ได้ หรือจะเป็นหน้าอื่นก็ได้นะครับ ที่มาของ landing page เป็นอย่างนี้ครับ ในยุคนี้นะครับ มีการเข้าเว็บไซต์ของเราได้จากหลายช่องทางครับ ช่องทางที่ยอดฮิตที่สุดก็คือ ช่องทางการทำโฆษณานั่นเองนะครับ การทำโฆษณา เวลาที่คนคลิกโฆษณา แล้ววิ่งเข้ามาหน้าใดหน้าหนึ่งของเว็บไซต์เรานะครับ เราเรียกหน้านั้นว่า landing page ที่มาจากโฆษณานั่นเองนะครับ พอเราคลิกปุ๊บ มาเปิดหน้าเว็บเราหน้าหนึ่งที่เราสร้างเอาไว้รองรับการคลิกโฆษณานั้น อันนั้นก็คือ landing page นั่นเอง ตัวอย่างของผมเองนะครับ landing page ของผมนะครับ เวลาที่เราไปลงโฆษณา ก็คือ Landing Page ในเรื่องของคอร์สเรียนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น Landing Page ในเรื่องของการขายคอร์สเรียนนั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำจริงๆนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังได้นะครับ ต่อมาอันนี้ต่อมานะครับ Sales Page Sales Page มันก็คือ Landing Page ประเภทหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่ง Landing Page ประเภทที่เป็น Sales Page นี้นะครับ จะเน้นในเรื่องของการขายของแล้วก็จูงใจให้ซื้อ แล้วก็ปิดการขายด้วยในตัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าเราอยากทำ Sales Page ถ้าเราเคยทำ Web Page มาก่อนนะครับ เราก็ทำ Sales Page ได้นะครับ เพราะว่า Sales Page มันก็คือ Landing Page และ Landing Page ก็คือ Web Page สรุปแล้วทั้ง 3 อัน มันก็คือหน้าหนึ่งในเว็บไซต์นั่นเองนะครับ มันก็คือ Web Page นั่นเองในที่สุดแล้วนะครับถ้าทำ Web Page ได้ก็ทำ Sales Page ได้นั่นเอง แต่ว่าหลายคนนะครับอาจจะไปดูโฆษณาอะไรบางอย่างมา แล้วเข้าใจไปว่า Sales Page มันจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาพูดถึงลักษณะของ Sales Page กันว่าหน้าตาของมันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ Sales Page เนี่ยอย่างแรกที่มีเลยก็คือ ข้อมูลของสินค้าบริการที่เราจะขายนะครับ ก็คืออยู่ในหน้า Sales Page มันต้องมีข้อมูลของสินค้าที่เราจะขายหรือว่าจะเซลล์อยู่แล้วนะครับ มันต้องมีนะครับ บางครั้งอาจจะมีราคา หรือว่าไม่มีราคาติดไว้ก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยใช้กลยุทธ์ว่ามีราคาแบบลดราคา special เลย บางคนก็สินค้ามันแพงไงก็เลยซ่อนราคาไว้แล้วบอกว่าติดต่อสอบถามมาแทนนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับเป็น Sales Page เหมือนกัน อันนี้คือคุณสมบัติประการแรกก็คือ ต้องมีข้อมูลสินค้าบริการ หรือว่ามีราคาก็ได้นะครับ ต่อมาคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีคำเชิญชวนหรือจูงใจให้ซื้อนะครับนะฮะบางภาษาการตลาดเราเรียกว่า copy writing นั่นเองนะครับ ต้องมีการเขียนให้ลักษณะที่ว่าจูงใจในการซื้อนะครับบางคนอาจจะเขียนอย่างเช่น อาจจะเขียน pain point มาก่อนนะครับ สมมุติขายสบู่ คุณรู้สึกว่าอาบน้ำแล้วยังไม่สะอาดใช่หรือไม่ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยยังรู้สึกลื่นตามตัวหรือเปล่า ถ้ารู้สึกลื่นตามตัว ก็เจอสบู่ของเราไปได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคำจูงใจให้ซื้อหรือคำคล้ายๆโฆษณานั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกว่า copywriting นะครับ ศาสตร์ของ copywriting เนี่ยคือศาสตร์ของการเขียนคำเชิญชวนหรือว่าจูงใจต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะข้อที่ 2 ของ Sales Page ก็จะมีคำเชิญชวนหรือว่าจูงใจให้ซื้อนะครับ อย่างที่ 3 ครับ ก็จะมี เราเรียกว่า action point นะครับ หรือว่าเป็นจุดที่คนเนี่ยพออ่านแล้วตัดสินใจรู้สึกว่าอยากได้ละ เราจะทำยังไงดีนะครับ แบบง่ายๆที่ผมชอบใช้ก็คือ อาจจะมีปุ่มกดให้ไลน์สอบถามตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการปิดการขายด้วยช่องทางอื่นนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่า conversation commerce ครับ ก็คือคนที่อยากจะซื้อของส่วนมากจะชอบแชทนะครับ แล้วก็ค่อยตกลงปลงใจซื้อของนั่นเองนะ เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยก็มีวาทศิลป์นะครับ ในการปิดการขายนั่นเอง ทีนี้ครับมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่สามารถซื้อของบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการพูดคุยอะไร แต่ว่าเข้ามาเห็นข้อมูลปุ๊บ สามารถสั่งซื้อได้เลยก็มีนะครับ อันนั้นก็อีกประเภทหนึ่ง แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น conversation commerce นะครับ มาสั่งซื้อผ่าน inbox บ้าง ผ่าน Line บ้าง ก็เลยมีปุ่มให้กดสอบถาม อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Sales Page แบบง่ายๆเหมือนกันนะครับ ถ้าใครคิดจะทำ Sales Page แบบง่ายๆ ผมบอกเลย วิธีนี้มีประสิทธิภาพมากครับ แล้วก็ลงทุนน้อยมากๆนะครับอันที่2ครับ อันนี้ยากขึ้นมาหน่อยก็คือ มีแบบฟอร์มให้ติดต่อสอบถาม สมมุติว่ามี Sales Page และที่ท้ายเพจหรือว่าที่จุดๆหนึ่งอาจจะมีบอกว่าให้กรอกชื่อและอีเมลนะเพื่อติดต่อสอบถาม เสร็จแล้วเนี่ยเซลล์ของบริษัทหรือว่าพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าก็จะนำข้อมูลมันแบบฟอร์ม อาจจะเบอร์โทรนะครับ โทรกลับไปเสนอขายสินค้าแล้วก็ปิดการขายผ่านช่องทางอื่นๆ เช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเว็บใครเป็น e-commerce หรือว่าทำด้วย WooCommerce ใน Wordpress ก็อาจจะลิงก์ไปหน้าสินค้าในระบบ e-commerce ก็ได้นะครับ ซึ่งพอลิงก์ไปหน้าสินค้าแล้วนะครับ ถูกจูงใจมาก่อนแล้ว แล้วพอลิงก์ไปหน้าสินค้า ก็มีโอกาสที่จะกดสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เลยก็ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยอันตรายนิดหนึ่งนะครับ พอเราเอาคนผู้ใช้ของเราเนี่ยลิงก์ไปหน้าอื่นนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะลืมไปแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เขาถูกจูงใจมามีอะไร มันไม่เหมือนกับจูงใจแล้วกดแชทเลยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ พอเรามีระบบ e-commerce เนี่ยมันจะใช้ได้กับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ โดยไม่ค่อยสอบถามนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าด้วย ถ้าประเภทสินค้ารายละเอียดไม่เยอะนะครับ เป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภคทั่วๆไป ก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าได้นะครับ แต่ถ้าสินค้ามีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเยอะ อาจจะต้องใช้ conversation เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่าการพูดคุยกับลูกค้านั่นเองนะครับ การลิงก์ไปหน้าสินค้าอยู่ในระบบ e-commerce เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกครั้งนะครับ มันก็จะมีคน 2 กลุ่มอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นทำ Sales Page เนี่ย เราก็ต้องทดสอบครับว่า Sales Page แบบไหน ทำให้เราขายได้ทำให้เราขายดีนะครับหรือแบบไหนทำให้เราขายแล้วมันแป๊กนะครับเราก็ไม่ต้องใช้แบบนั้นนะครับแต่ต้องทดสอบก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น key หรือว่าประเด็นหลักๆของการทำ Sales Page นะครับ ต่อมาลักษณะต่อมานะครับบาง Sales Page นะครับหรือเป็น Sales Page ที่อาจจะมีคนขายซอฟต์แวร์กันนะครับอาจจะมีแบบฟอร์มชำระเงินแปะไว้อยู่ข้างล่างหน้าอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือมีปุ่มกดเพิ่มสินค้าลงตะกร้าหรือมีปุ่มลิงก์ไปหน้าเช็คเอาท์แบบนี้ก็ทำได้นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราใช้ Wordpress ก็อาจจะมีปลั๊กอินนะครับที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเจ้า Sales Page นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยถ้าใครทำ Web Page แล้วก็ทำ Sales Page ได้แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือชุดเดียวกันได้ด้วยอย่างเช่น Block Editor หรือว่าเราจะใช้ Elementor หรือว่า Page Builder อื่นๆทำ Sales Page ก็ได้เพราะว่า Sales Page มันก็คือลักษณะของหน้าหรือลักษณะของข้อมูลที่เอาไว้ขายสินค้าหรือปิดการขายนั่นเองนะครับมันไม่ได้เป็นหน้าอะไรที่พิเศษพิสดารเลยนะครับมันเป็นหน้าที่ขายสินค้านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ Sales Page นั่นเองเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับสรุปกันเลยทีเดียวก็คือ Sales Page คือ Web Page แบบหนึ่งถ้าเราทำ Web Page ได้ก็หมายถึงเราทำ Sales Page ได้ Sales Page มีหน้าที่สำหรับสื่อสารสำหรับการขายหรือว่าปิดการขายในหน้านั้นนั่นเองนะครับต่อมาครับ Landing Page ก็คือ Web Page เหมือนกันนะครับแต่เป็น Web Page ที่เป็นทางเข้าของผู้ชมของเราที่มาจากแหล่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นมาจากการโฆษณาเป็นต้นนะครับส่วน Web Page นะครับก็คือหน้าเว็บไซต์ทุกๆหน้าที่เราสร้างขึ้นมาเราเรียกว่า Web Page นั่นเองแล้วต่อมานะครับถ้าเราสร้าง Web Page ได้ก็สามารถสร้าง Sales Page หรือว่า Landing Page ก็ได้เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราจะใส่เข้าไปนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับใน Wordpress เราจะสร้าง Web Page หรือว่า Sales Page หรือ Landing Page ด้วยเครื่องมืออะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะสร้างด้วย Block Editor ก็ทำได้เหมือนกันสร้างด้วย Elementor ก็ทำได้หรือว่าจะสร้างด้วย Page Builder อื่นๆก็ทำได้เช่นเดียวกันครับแล้วถ้าต้องการลิงก์กับ e-commerce แล้วก็อาจจะมี WooCommerce ในระบบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเป็นยังไงครับเราพอทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า Sales Page มันคืออะไรมันแตกต่างกับ Web Page หรือไม่คำตอบก็คือมันก็เป็น Web Page ประเภทหนึ่งนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับใน episode นี้ถ้าใครต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Google Podcast หรือว่า Apple Podcast หรือว่า Spotify ได้เลยโดยเข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บนะครับแล้วก็กดติดตามได้เลยครับส่วนท่านไหนที่ต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube พลากรสอนสร้างเว็บแล้วก็กดติดตามได้เลยถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเวลาที่มีพอดแคสต์ episode ใหม่ออกมาหรือมีวิดีโอใหม่ๆออกมาเราก็จะได้รู้ทันทีครับนะสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้สวัสดีครับ พลากรสอนสร้างเว็บ